สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะนำเสนครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่โกดังถังฉีดโฟมครับวันนี้เรามีงานใหญ่งานหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะทำยากแล้วก็ไม่ค่อยมีทำมาก่อนก็คือว่าเป็นทุ่นจิ๊กซอว์นั่นเองครับทุ่นจิ๊กซอว์ที่ใช้สำหรับเป็นทำเป็นท่าเทียบเรือทำเป็นท่าขึ้นฝั่งของตามท่าเรือต่างๆนั่นเองครับก็เป็นทุ่นจิ๊กซอว์ที่เป็นทุ่นใหม่นะครับมือหนึ่งเลยเราจะฉีดวิธีการฉีดของเราก็คือว่าหนึ่งเลยลูกค้า fix มาว่าไม่ให้เลอะนะครับไม่ห้ามให้เลอะทุ่นเลยโดยเด็ดขาดเลยนะครับในการฉีดครั้งนี้แล้วก็ฉีดให้เต็มนั่นเองครับเพราะว่าการฉีดเสริมทุ่นจิ๊กซอว์ครั้งนี้เพื่อเพิ่ม ความแข็งแรงให้กับทุ่นจิ๊กซอว์ไม่เกิดการแตกรั่วง่ายหรือว่าไม่เกิดการซึมน้ำง่ายนั่นเองแล้วก็รับหนักเพิ่มขึ้นได้อีกเป็นเท่าตัวนั่นเองครับในการฉีดทุ่นจิ๊กซอว์วันนี้เวลาเหยียบก็จะไม่ยวบยาบนะครับแล้วรับแรงกระทืบแรงโยกได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับลูกค้าจึงให้เรามาทำการฉีดโฟมวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการและขั้นตอนกันเลยดีกว่าครับว่าการฉีดทุ่นจิ๊กซอว์โดยไม่ให้เลอะโดยที่ฉีดเต็มจะเป็นอย่างไรตามมาดูกันเลยครับ จิ๊กซอว์จะมีรูฉีดอยู่รูนึงครับคือตรงนี้นะครับอันนี้คือรูที่ฉีดแล้วเราก็สามารถฉีดเข้ารูนี้ได้เลยก็เป็นรูที่สำหรับมีอาจจะมีน็อตขันของตัวมันเองอยู่นั่นเองครับเราก็จะใช้ตรงนี้ในการฉีดโดยที่ไม่ต้องเจาะรูเพิ่มก็สามารถฉีดได้นะครับเราก็จะทำการเรียงไว้อย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาผ้าคลุมอีกทีผ้าใบเนี่ยเราจะเจาะรูนะครับเป็นช่วงๆๆเหมือนทุ่นจิ๊กซอว์เนี่ยแล้วเราก็จะเจาะฉีดเข้าไปในผ้าใบนะครับเวลามันโฟมล้นมาเราต้องรีบกดเพื่อโฟมทะลักออกมาก็จะไม่ให้เลอะทุ่นจิ๊กซอว์แล้วอีกวิธีการหนึ่งก็คือการฉีดไม่ให้เลอะนะครับเราจะทาน้ำมันไว้แบบนี้ก่อนเห็นไหมครับทาน้ำมันไว้แบบนี้โอกาสที่โฟมเนี่ยเกิดการทะลักขึ้นมาแล้วก็ป้องกันไม่อยู่โฟมก็จะเลอะตรงนี้บางส่วนครับแต่ว่าจะไม่ติดเพราะว่าเราทาน้ำมันไว้ส่วนตรงนี้ครับก็คือส่วนที่เราฉีดเสร็จหมดแล้วนั่นเองครับเป็นทุ่นจิ๊กซอว์ที่เราฉีดเสร็จหมดแล้วจะเห็นนะครับถ้าเราฉีดเสร็จแล้วเราจะ ทากาวอีพ็อกซี่ตรงนี้ครับอุดซ้ำไปอีกทีหนึ่งเพื่อกันน้ำซึมน้ำเข้าส่วน ตัวนี้จะฉีดแล้วนะครับก็จะเห็นว่าจะบวมขึ้นมานิดนึงที่ยังไม่ฉีดนะครับที่เวลากดเนี่ยก็จะยวบยาบยวบยาบนิดนึงครับ กดไม่ลงเลยเห็นไหมครับ จะแน่นกว่านะครับแน่นกว่าแล้วก็แข็งแรงรับน้ำหนักได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอันนี้ก็คือข้อแตกต่างครับของการฉีดโฟมกับไม่ฉีดโฟมของทุ่นจิ๊กซอว์นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการฉีดของเราทำอย่างไรบ้างและเป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังไล่ฉีดแล้วนะครับขั้นตอนของการฉีดของเราก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็เราจะฉีดเป็น2ขั้นตอนนั่นเองครับก็คือว่าครั้งแรกเราฉีดก่อนครึ่งนึงเพื่อระบายลมระบายอากาศเพราะถ้าเราฉีดเต็มไปเลยโฟมมันจะอัดไปด้วยลมด้วยผสมกับลมด้วยจึงทำให้ไม่หนาแน่นมากพอนั่นเองครับเราก็เลยต้องฉีดแบ่งเป็นขยักคือ2รอบนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการฉีดครั้งเนี้ย เป็นอย่างไรบ้างนี่ครับตอนนี้เราก็รอการฉีดแล้วอันนี้ฉีดเต็มยัง เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรารอดูครับว่าฉีดเต็มแล้วเป็นไงตอนนี้โฟมก็ล้นออกมาแล้วก็แสดงว่าเต็มแล้วโฟมตอนนี้ได้ทำการเต็มในทุ่นแล้วนี่ครับก็จะเต็มอย่างนี้ครับเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราก็จะซีลฝานะครับแล้วก็ซีลฝาเสร็จเราก็จะอุดด้วยกาวอีพ็อกซี่ครั้งหนึ่งแล้วคราบน้ำมันเนี้ยเราก็จะเช็ดทำความสะอาดให้ก็จะกลายเป็นทุ่นใหม่นั่นเองครับทุ่นก็จะไม่มีการเลอะนี่ก็คือขั้นตอนการฉีดทั้งหมดของเรานะครับที่เราทำการฉีดวันนี้ลูกค้านำมาให้เราฉีดก่อน50 ตัวแล้วเดี๋ยวจะมีออเดอร์เข้ามาอีกเรื่อยๆอีกหน่อยอนาคตนะครับทาง โป๊ะต่างๆที่ใช้ทุ่นจิ๊กซอว์หรืออะไรอย่างเงี้ยเห็นคลิปนี้แล้วก็อาจจะต้องมาฉีดเพื่อเสริมแรงกระแทกนะครับแล้วก็รับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ทนทานมากยิ่งขึ้นแล้วก็กันรั่วกันซึมได้ด้วยนั่นเองประหยัดในการเปลี่ยนทุ่นหรือว่าการซ่อมแซมบำรุงนั่นเองครับนี่ก็คือขั้นตอนของการฉีดโฟมทุ่นจิ๊กซอว์ทั้งหมดนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับการรับชมคลิปของเราในวันนี้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายในการฉีดโฟมนะครับทุ่นจิ๊กซอว์ของเราวันนี้ครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อเรื่องการฉีดโฟมไม่ว่าจะเป็น ทุ่นจิ๊กซอว์แบบนี้ถังพลาสติก200 ลิตรเหมือนข้างหลังเรานี้นะครับอันนี้คือโกดังเราแล้วก็พ่นใต้หลังคากันความร้อนโป๊ะเหล็กทุ่นเหล็กนะครับโป๊ะสูบน้ำทุ่นสูบน้ำต่างๆนะครับก็สามารถฉีดได้นะครับหรือว่าผนังบ้านครับกันความร้อนฉีด2ชั้นก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line แอดหรือว่า TikTok นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามราคาหรือว่าการทำงานหรือว่าวิธีการทำงานหรือประเมินงานกับเราได้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และทีมงานบริษัท Combination Group ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปดีๆของเราจนจบคลิปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเราจะมีงานอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคลิปหน้าเราจะมีอะไรรอติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้อัปเดตผลงานใหม่ๆก่อนใครนั่นเองครับส่วนวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ